สวัสดีครับผมพลนะครับ วันนี้ผมมาแจ้งข่าวดีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีความประสงค์แบบว่างานเร่งด่วนนะครับ เช่น การเปลี่ยนก๊อกน้ำนะครับ หรือว่าการสำรวจน้ำรั่วนะครับ ก็คือเอาง่ายๆเป็นงานที่ใช้เสียงน้อยที่สุดนะครับ ก็คือผมจะมีช่วงเวลาให้นะครับ ก็คือเป็นเวลาตั้งแต่ ยี่สิบนาฬิกาขึ้นไป หรือว่าสองทุ่มขึ้นไปนะครับ ก็คือสามารถเรียกใช้บริการผมได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการให้ผมเนี่ยเข้าไปตรวจสอบก่อน เช่นน้ำรั่วนะครับ ก็คือคาดว่าน้ำจะรั่วเนี่ย แต่ว่าหาจุดไม่เจอนะครับ คือผมเนี่ยสามารถเข้าไปสำรวจก่อนได้ครับ แต่ว่าไม่สามารถซ่อมได้นะครับ เพราะว่าในเวลา กลางคืนเนี่ยก็คือถือว่าเป็นยามวิกาลนะครับ บางทีหมู่บ้านเนี่ยเขาไม่ให้เข้าไปหรือว่าใช้เสียงนะครับ เรียกใช้บริการได้ครับ แต่ เป็นงานที่ใช้เสียงน้อยที่สุดนะครับสำหรับท่านใดที่อยากเจอผมหรือว่าเรียกใช้บริการผมเนี่ยยินดีครับ